สวัสดีค่ะ วันนี้ออมมี่จะมาพบกันในโปรแกรม InShot นะคะ มาลองดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นคลิกไปที่โปรแกรม InShot นะคะ แล้วมาที่ Photo ค่ะ อันนี้เราจะทำภาพกันนะคะ เราเลือกภาพขึ้นมาหนึ่งภาพนะคะ เสร็จแล้วมาดูเฟรมก่อน เราอยากให้มันมี layer อ่ะนะคะ อันนี้เราจะหมุนภาพได้นะคะ กดไปที่ภาพนะคะ ย่อขยายภาพได้ ถ้าเราโอเคแล้ว กดเครื่องหมายถูกค่ะ เอาภาพเข้ามาเพิ่มได้นะคะมาที่สติกเกอร์แล้วเราก็ไปกดที่รูปที่เป็นภาพค่ะ Import ภาพนะคะอ่าไปเอารูปถ้วยกาแฟมาหนึ่งถ้วย กาแฟต้องคู่กับถ้วยกาแฟนะคะ แล้วเราก็ปรับขนาดเอาให้ดูแล้วขนาดเนี่ยมันเหมาะสมกับตัวตัวที่เราทำเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วอ่าใส่หัวใจหน่อยนะคะ กดเครื่องหมายถูกถ้าเราโอเคแล้วนะคะ เสร็จแล้วอ่ะไปใส่คำพูดนะคะที่เราไปเผลอกดเครื่องหมายถูกใช่ไหมคะ เท่ากับเนี่ยเราจะแก้ภาพไม่ได้ แต่แก้ได้ค่ะ เห็นพอเราคลิกอยู่ที่คำว่า Room Coffee ใช่ไหมคะ มุมบนด้านขวาค่ะ จะมีรูปเหมือนปากกาค่ะ เราสามารถที่จะไปแก้ฟอนต์ได้ก็กดไปที่ เอ เอ ไปเลือกฟอนต์นะคะ สมมุติเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสมมุติเราเลือกฟอนต์แล้ว เราโอเค กดไปที่สี เห็นไหมคะ เรายังสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ border นี่เห็นไหมคะ ทำเป็นลายเส้นขอบก็ได้ ถ้าไม่เอาก็แค่มากดตัวนี้มันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม หรือจะทำ shadow ข้างหลังก็ได้ เลือกสีตามที่เราชอบนะคะ ว่าสีไหนจะทำให้เด่น ตัว shadow เนี่ยเห็นไหมคะ เราสามารถทำให้มันสีเข้มสีอ่อนได้ แล้วเลื่อนตรงนี้นะคะ ขนาดเล็กใหญ่หรือ shadow จะไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้นะคะ พอใจแล้วเรากดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการ อีก มาดูตัวหนังสือ เราชอบสีไหม ถ้าเรายังไม่ชอบสีเปลี่ยนเลยค่ะ ไปที่ Shadow ค่ะ อ่า สีเข้มเนาะ ชอบสีเข้มมากกว่า กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไม่ง่าย ง่ายเนาะ อ่ะ อยากใส่อะไรอีกคะ เอฟเฟกต์ อ่ะ ใส่เอฟเฟกต์ได้ไหม สไตล์ สำหรับอันนี้ อ่ะ ที่แต่ไม่เป็นไรเราทำได้ เราโอเคละ กด save เดี๋ยวยังไงพบกันกับโปรแกรมหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ